เอาละครับทุกคนครับไปดูกับผมนะครับ BEST BCHER วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire กันดีเอออีกเช่นเคยครับอันนี้เออกูเพิ่งเล่นครั้งแรกนี่หว่าโอเคกูลืมกูขอโทษโอเคนะครับตอนนี้เราไม่ได้มาแบบไฮไลท์หรืออะไรต่างๆเรามาแบบดัน rank สองคนกับไอ้ Lom at นะครับโดยที่เฮีย Lom at มันอยู่ที่ rank Diamond หนึ่งส่วนกูอยู่ที่ rank Plat หนึ่งนะครับก็หนึ่งเหมือนกันนะ
ไก่ไก่
โอเคกูกูไก่โอเคกูยอมรับ
ไปไปไปสี่หนึ่งเลยไปสี่หนึ่งเลย
สี่สองไอ้เฮียโอเคเราไม่พูดมากครับไอ้เฮียกดผิดโอเคมา เอาเลยไปกดตีหนึ่งไปเลยไปเราก็มาอยู่กันในเกมกับ map แดนชลาบาปนะครับตู้โคตรคือ
เราก็จะเล่นสองเกมนะครับทุกคน
เอาละระดับกูนี่ไม่มีหรอกครับที่จะลงจุดต่างๆกูจะลงบาซิเลียจุดเปลี่ยนเลยละกันนะยังไม่กระตุกจังวะเฮ้ยปรับมาตรฐานนะ ระดับกูกากนั้นพี่
ได้ได้
เอาละตอนนี้เราจะลงไปแล้วนี่ไง นี่มาพร้อมกับสเก็ตบอร์ดกับไอ้ลิงคู่ใจ ชื่อซัด โอเคโอเคตอนนี้เราก็กำลังจะลงไปแล้ว
ถ้าเราตายเราก็เกิดเกิด
เออแล้วก็ตายกูก็แค่ตัดโอเคมีตี้หนึ่งไอ้สัตว์น้องหน้า ระวัง
ถ้างั้นเราก็ทำเอาเออแบบพับแล้วด้วยสี่หนึ่งเลย
ไป ไม่เหี้ย
แบบ
โอเคโอเค
ลงคนละฝั่ง
อยู่ข้างหน้าทางซ้ายสามตัวหนึ่งตัวแยกลงใกล้ๆกูเลยไอ้เหี้ยนี่
ถ้าเราคือจะเอาเนี่ย แล้วตอน
มันจะเอากูแล้วมันเอาคาล่มไหมเนี่ยเฮ้ย ไม่ไม่ไม่โอเคมันมันมันไม่มีความสามารถพอโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคแต่ตอนนี้ ยู เอส พี เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เราได้ พี พี
โอ้กระตุกกระตุกโอเคโอเคโอเคกูกระตุกต่อไปนี้กูต้องปรับราบเลยแล้วไอ้เหี้ยกระตุกมาก
เราได้สกานะครับ โอเคครับเราได้สกานะครับ
ไอ้สัตว์โทรศัพท์กาก <laughs> สเปซสเปซ
โอเคเราได้หมวกสามนะครับ
เอ้ยต้องกว้างสวยแบบนี้กูชอบเลย
โอเคเราได้สกาอีกบอกหนึ่งครับ
โอเคโอเคตอนนี้เอาเป็น
เอาปะ
พี เก้าสิบแทนแล้วกัน
มึงจะเอาเอ่อสกา
ไม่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 โอเคกูได้ เอ็ม โฟร์
สกาอย่างใหม่เลยรับคนเข้าเคียน
เออเหี้ยรับคนเข้าแคนนะครับปูบทแคนแบบนานด้าน
อายุ
ข้างบนมีไหมข้างบนมีไหม
อายุสิบสาม
ข้างบนมีไหม
ไม่มีมีแต่สกา
ไม่มีนะโอเคไม่เป็นไร หมายถึงว่าข้างบนมีคนไหมเหี้ยไม่ถามว่ามีปืนไหม โอเคกู
โอ้ฟาโพที
กูจะได้เอาจับสองไปด้วย
กูเป็นฟาโพ
ตอนนี้เอ่อเฮียอะไรเนี่ย เอ็ม หกสิบใช่ไหมโอเค เอ เค ไม่เล่นไอวอไอวอ
กาไอสัตว์กูบอกว่าสกา
เอ่อเอาเฮียนี่ออกก่อน สถานการณ์กำลังไม่ตึงเครียดเท่าไหร่นะโอเคข้างล่างมีข้างล่างมีมันยิงแล้วมันยิงแล้วไอ้เฮียกูโดดออกไม่ได้วะมันโดดไม่ได้อยู่แล้ววะเอ้า
ไม่ไม่ กูได้กระเป๋าสองก็พอ
เอ้าโดดไม่ได้ ไอ้เชี่ยนี่ เอ้าโดดไม่ได้เฉยทุกคนอะไรอ่ะมันบั๊กเหรอ เฮ้ยกูเห็นแล้วโอเคกูเห็นกูแล้ว
เราเราได้เปรียบกัน
โอ้ย มันยิงไม่ได้ทุกคนจุดเนี้ย กูจะออกไง
ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยยิงไม่โดนเลย
สอง
ลากพ่อลากแม่มึงแรงจังวะเฮ้ยกูเหี้ยกูตายกูตาย
โอ้ตายตายตายตัดตาย
โอเคมันหลายตัวไอสัตว์ไม่มีวงด้วยไอ้เหี้ย
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนเลยไอ้สัตว์ขึ้นก่อน
ขึ้นมันยิงเราได้นะ มีตัวชาร์จมีตัวชาร์จมีตัวชาร์จไอ้ควายควายเอามันไอ้เหี้ยเอ้ย ตายมึงตาย มึงตายมึงตายตายไอ้เหี้ยตาย อืม อืม อืมโอ้โอ้อัดตัวตัว โอ้โหดาวไหมน่ะไม่ดาวเฉยอะไรครับทุกคน มีหลายตัวมีหลายตัวเรียบร้อยดาวหนึ่งเคไอวอสวยเร็วมาก กูยิงมันก่อนก็ได้ใช่ไหม
กูจะซัดแม่งก่อนเลยกูจะไม่ให้มันเล่นเลย้
เรียบร อยตายไอสัตว์เอ้ยเปิดมาได้เฮี้ยมากโอเคตาต่อไปกัน โอเคครับตอนนี้เรารู้สึกว่าสี่คนมันจะเกินตีนกูเกินไปโอเคเรามาแบบคู่ดีกว่านะ
เกินหน้าเกินตาไป
ไอสัตว์โอเคไปเฮียแกเราจะพาทุกคนลงไม่จุดเดือดแล้วกันในเสียกูกลัวตายอีกโอเคเราตอนนี้เราจะพาทุกคนลง
ตัวแกตัว นูนไปบนเขาหนุ่ม
ไม่ไม่เฮียตรงนี้คนเยอะเชื่อกู ลงหินอ่อนหรือเปล่าทางแยกทางแยกคนเยอะอีกไอสัตว์เอาตรงไหนดีเอาเป็น
อ่ะตรงนี้นี่ตรงนี้เออด้านบนด้านบนกูกู
เออตรงนี้ก็ไปเมาส์วิลล่าไป <laughs> ตัวรอเฮียโรเบตีมันเข้ากันทุกคนไอเฮียโทรศัพท์แม่งได้ตายหาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็
ว่าไม่เชื่อมอะไรต่ออะไรอีกอะ
เอ่อคนแม่งก็เยอะจังวะเฮ้ย เออเจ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 อปึ๊บไปเลย
เชื่อมเมาส์ต่อคีย์บอร์ดเชื่อมคีย์บอร์ดต่อเมาส์
เรียกกูไม่มีนกกูไม่มีนก
เชื่อมฮอตหูฟัง นกที่ไหน
ถึงไหมวะ ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง กูไม่ถึง โอเคเฮียโรเบตีเราจะเข้าเกมตอนนี้ไม่ <laughs> โอ้ยเฮียตีหนึ่งเอ้ยคู่หนึ่งชิบหายละชิบหายละเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
ยังไงมึงก็รอดเชื่อกูเพื่อน
ไม่กูตายเชื่อกู
ไม่
อ้าว เอ้า
ไอ้เหี้ย จี เอ็ม มึงทำอะไร
ไอ้เหี้ยทุกคนคือเหี้ยโรเมตีมันไม่ได้เล่นกับผมเฉยเลยทุกคนเอ่อ
เชื่อกู
one man squad
แปลว่า สองหนึ่ง
หนึ่งสอง
ใช่แล้วสิ
โอเคตอนนี้เป็นหนึ่งสองแล้วทุกคนครับเบียจากจากสองหนึ่งเป็นหนึ่งสองเฉยเลย
เดี๋ยวผมไปฝึกต่อแล้วกันในส่วนฟรีสไตล์ผมอาจจะมีหัวไม่เก่ง
น่าเบื่อว่ะสัตว์เล่นคนเดียวตอนนี้กูก็ได้ไปปรับเป็นมาตรฐานทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิปรับเป็นราบลื่นไอ้เหี้ยกระตุกเหี้ยเลยโทรศัพท์กู
งั้นเราจะลองเล่นเป็นสองแล้วกัน
ดูซิแม่งจะมีคนไหมตอนนี้ กูต้องขึ้นข้างบนไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยทุกคนมีเสียงตีน หนึ่งตัว ยิงไม่โดนเลย กูดาวเฉย เกือบตายแล้วกู เพื่อนมันจะมา ตามทิ้งไป โอเคเก็บของ โอเคโอเคโอเค เฮียต้องกลัวโอ้ยควายเอ้ยไอ้เหี้ยนี่
มึงตายยังเนี่ย
ตายอะไรไอ้เหี้ย ทุกคนแรงกูลบอีกแล้ว โชคดีที่กูยังได้ damage อยู่ เอาล่ะไอ้เหี้ยปัญหาแม่งก็เยอะจิบหายเลยไอ้สัตว์เอ้ย เมื่อกี้คือถ้าไอ้เหี้ยลงเมทีอยู่ผมน่าจะได้นะเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ย แล้วประเด็นคือเมื่อกี้สกิลกระสุนกูก็หมดด้วยไอ้เหี้ยกระสุน เอ็ม จี กูหมดไอ้เหี้ยกูก็ไม่เลยไม่ได้แม่งเลย ชีวิต
ตัว
เอาละไอ้เหี้ยตอนนี้ก็ถึงตาที่สามแล้ว <laughs> สองตาเดินก็ผ่านไปไวที่หายเลย
เฮ้ยทำไมกูเบอร์หนึ่งวะเนี่ย
ก็เหี้ยเออผมโอเคตอนนี้เราอยู่แม่ปสวรรค์ทุกคนน่าจะไม่ตึงเท่าไหร่มั้งมั้งมั้งนะมั้งมั้งมั้งตรงไหนดี
เราก็จะลองพลิกลงพลิกดีกว่าพลิกก็เดี๋ยว
โปชินกไปโปชินกโปชินกโปชินก เดือดแล้วมันก็ตายเหี้ย
ตายตายกูเจ็บเจ๊ไอ้สอนรามโนนหนึ่งเลยเจ๊
โอเคเหี้ยลงลงลงโดดไปเหี้ยเรื่องมาก
เจ๊เจ๊เราเจอสอนรามโนนหนึ่งแล้วครับทุกคน
เอาล่ะตอนนี้ ลิงบาบูน
ลิงบาบูแม่งลงอย่างเท่ไอสัตว์
<laughs> ลิงบาบูน
มึงดูลิงบาบูกูลง ไอ้เหี้ยใจกูลงล่ม
โอเคตอนนี้กูก็จะลงบ้าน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 เอ้ยเหี้ยคนไม่ก็เยอะใช่ไหมลงบ้านอ่าบ้าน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 ฟาร์มแล้วกันนะ
บางเรือ
โอเคนะ
บ้านไม่มีใครลง
โอเคโอเคดูซิกูจะเจอปืนแม็กเจียวขาล่มแม่งเลยสัตว์ เอ้ยเอ้ยโอเคถังพ่อเอามาทำไม
มีคนมา มองน้ำมึงอ่ะ
นี่มันอะไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวถังยูโรถังสองอันเลยหรือ ต้องจะฟาร์มนาน ไอเสียดจะฟาร์มนาน
ไอเอสเปียด
เร็ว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงฟันได้ยินเสียงฟันแถวนี้ระวังนะไอ้น้อง
กูเห็นกูก็เปิดแม่งเลย
กูเห็นแล้วกู ต้องครับคือเพื่อนที่จะเก็บกูเต็มแล้วทุกคนกูเลยไม่ได้ทำการอ่าที่จะอัดต่อเลยนะทุกคนโอเคขอโทษด้วยนะ แล้วก็สำหรับการที่ชอบนะอย่าลืมที่จะกดไลค์แชร์กดติดตามก็ด้วยนะครับโอเคนะโอเคครับบายครับบาย
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。